Wow! Wow!
ตำแอปเปิ้ล หมักแอปเปิ้ลจ้ะ สับๆพี่น้อง พริกกระเทียม โขลกเลย มะเขือเทศจ้ะ พริกกระเทียมเสร็จแล้วก็มะเขือเทศใส่จ้ะ ใส่มะขามเปียกพี่น้อง ตำแอปเปิ้ลตำ หมากทุเรียน ไม่ต้องใส่มะนาวนะ ใส่เป็นมะขามเปียก แล้วก็เติมน้ำยั่วจากน้อยพี่น้อง จ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำปลาร้า2 ช้อนโต๊ะเลย อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาล เคี่ยวนะจ๊ะ ผงนัวตามชอบจ้ะ โขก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 เบาๆโขกเบาๆเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ตาเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยอร่อยอร่อย พอใจก็ใส่แอปเปิ้ลลงไปเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ตำเบาๆจ้า กล้องส่องในครกบ่ได้เลยพี่น้อง ส่องในครกไม่ได้นะคะแม่ตุ๊กทำคนเดียวค่ะไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะคะ ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง ว้ายพอแล้วพี่น้องอร่อย อร่อยแซ่บอีหลี ขวดโคกเลยจ้า ใส่จานจัดสวยไว้แล้วนะจ๊ะผักของเรา หมักแอปเปิ้ลเด้อจ้า เคยกินบ่จ๊ะพี่น้อง วัดคุกจ้ะ ตำแอปเปิ้ล ผักก็จะมี ดอกอัญชันข้างบ้าน มะระแล้วก็แตงกวาจ้าเดี๋ยวไปกินกันจ้า มาจ้า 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 พี่น้องป้องปาย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกๆคน มาจ้า มื้อนี้แม่ตุ๊กพากินตำแอปเปิ้ลจ้ะ เคยกินบ่ ตำแอปเปิ้ลเคยกินบ่จ้ะ โอ้ย สวยงามจ้ะ ดอกอัญชันข้างบ้านงามคักพี่น้อง กินแทบสิบ่ทัน เอามากินจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีมะระ มะระแล้วก็แตงกวานะคะ มาจ้ะพี่น้อง กินด้วยกัน อันนี้ทอดไข่เค็มจ้ะ ทอดไข่แดงเค็ม แม่ตุ๊กทำเองนะจ๊ะ เดี๋ยวมีคลิปบอกสอนวิธีทำไข่แดงเค็มแล้วก็ไข่เค็ม สูตรเร่งด่วนแล้วก็สูตรธรรมดา สูตรโบราณ สูตรเจ๊ก ตำแอปเปิ้ล เคยกินไหมจ๊ะ แซ่บ ลองตำเบิ่งนะจ๊ะ แอปเปิ้ล เคยเฮ็ดกินบ่จ้า เคยกินไหมคะ ตำแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลกับตำ คล้ายๆตำมะละกอนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่มะนาว เราใส่เป็นมะขามเปียกจ้ะ ตำแอปเปิ้ลกับตำทุเรียนทำเหมือนกันเลยจ้ะ มีคลิปตำทุเรียนด้วยนะจ๊ะ แต่วันนี้ทำแอปเปิ้ลจ้ะ ตำหมากแอปเปิ้ล ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า แล้วจะติดใจเด้อล่ะ แล้วจะติดใจจ้ะ หมากแอปเปิ้ลตลาดนัดจ้ะ ตัวหน่วยละ 10 บาท แล้วก็มีแอปเปิ้ลซื้อมาจากห้าง ถุงใหญ่หนึ่งในตู้เย็น เอามาฝากอีก โอ้ กินไม่ทันจ้า ก็เลยตำส้มตำแอปเปิ้ลซะเลย แซ่บถูกต้องพี่น้อง แซ่บอีหลี ลองให้กินเบิ่งจ้ะ ลองทำดูนะคะ มะขามเปียกนะคะ ขาดไม่ได้ มะเขือเทศ ไม่ได้ใส่มะนาวนะจ๊ะ สับแอปเปิ้ล สับหมากแอปเปิ้ล แล้วก็ตำพริกแห้งใส่กระเทียม มะเขือเทศ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำมะขามเปียกแล้วก็มะขามเปียกใส่เป็นชิ้นเลย เป็นตอนๆพี่น้อง ตำหมักแอปเปิลกับตำหมักทุเรียนน่ะมันเข้ากันดีกับมะขามเปียกจ้ะ ใส่มะนาวไม่อร่อยจ้ะ ที่ขาดไม่ได้ก็มะเขือเทศ มะระ แอปเปิลจ้า มะระเป็นยาแล้วพี่น้อง อัญชันก็เป็นยา สมุนไพรไทย ตำหน่วยหนึ่งพี่น้อง ตำไปหนึ่งลูก กินคนเดียวพอดี สำหรับผู้ใด หามะละกอไม่ค่อยได้นะจ๊ะ ผู้อยู่ต่างประเทศก็ หามะละกอยากกอแพงแล้วจ้ะมะละกอแพง แอปเปิล จัดเลยจ้ะแอปเปิลก็ตำอร่อย ตำเหมือนมะละกอจ้ะ แต่ไม่ใส่แค่มะนาว ใส่มะขามเปียกจ้ะ ขามเปียกเป็นตอนๆแบบนี้พี่น้อง อันนี้มะขามเปียกค่ะ เข้ากันเลย กินกระดอกอัญชัน กับมะระพี่น้อง สมุนไพรไทยโกอินเตอร์ <laughs> กับมักแอปเปิ้ล เผ็ด ตำมักพริกแห้งจ้ะพี่น้อง ใส่มักพริกแห้ง มักพริกแห้งมันสิเผ็ดดี มันต้องค่อยเข้ากันจ้ะพริกสดก็ตำได้จ้ะ แต่ว่า สิให้เลิศกะ พริกแห้งจ้ะ ลองทำดูนะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย ทั้งใน ประเทศไทย ทั้งต่างประเทศ ทั้งประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งยุโรป อาเซียน เอเชีย <laughs> ลองทำดูนะคะ แม่ตุ๊กก็ตำไปทั่วแล้วล่ะ ครั้งแรกเลยที่ตำ อยากกิน บัดนี้บ่มีหมากกอจ้ะ มื้อนั้นหาหมากกอบ่ค่อยได้ หามะละกอบ่พอ บ่มี หมากฮุ่งนั่นล่ะจ้ะ ในตู้เย็นบ่มี อยากกินส้ม ตำส้มหลาย ไปเห็นแต่หมากแอปเปิ้ล หมากแอปเปิ้ลเต็มตู้มื้อนั้น ก็เลยเอามาตำเบิ่ง แซ่บคักแต่มื้อนั้นมา เฮ็ดกินบ่อยจ้ะ เฮ็ดกินบ่อยๆ เฮ็ดกินดุพี่น้อง ตำแอปเปิ้ล ตำหมากทุเรียน หมากทุเรียน ถ่ายคลิปไว้แล้วจ้ะ ตำหมากทุเรียน แต่เป็นหมากทุเรียนห่ามๆ แน่จ้ะ บ่แม่นหมากทุเรียนดิบ ทุเรียนดิบหาบ่ได้จ้ะ อันให้เขาหามาให้ เขาไปสวน เขาเลือกบ่เป็น เขาได้หมากทุเรียนห่ามมา ก็ได้ตำอยู่จ้ะ แซ่บอยู่ แต่นี่หมากแอปเปิ้ลเขาสับได้จ้ะ ตำหน่วยหนึ่งพี่น้อง หมดพอดีจ้ะ อิ่มพอดี แซ่บ เบิดจาน ลองตำดูเด้อจ้าพี่น้อง หมากแอปเปิ้ลก็ตำแซ่บ หม่องใดบ่มีหมากกอ บ่มีหมากฮุ่ง หายาก ก็ลองเอาแอปเปิ้ลมาตำเบิ่งจ้ะ แอปเปิ้ลหน่วยแพงๆ ก็แซ่บ หน่วยถูกก็แซ่บค่ะ แต่นี่ตำไปหน่วยหนึ่ง ยังเหลือเต็มตู้อยู่จ้ะ ทั้งซื้อทั้งอันมีคนเอามาฝาก แต่ว่าอันมื้อนี้ตำหน่วยตลาดนัด หน่วยละ 10 บาท แซ่บคือเก่าจ้ะ ผู้อยู่ต่างแดน บ่มีหมากฮุ่งหมากกอกะตำเบิ่งเด้อจ้า แก้เผ็ด ลองกอง ลองกองพี่น้อง ตำเผ็ดโพดพี่น้อง ใส่หมากพริกแห้ง ตำใส่พริกแห้งนะจ๊ะ จะเข้ากันดีจ้ะ ตำแอปเปิ้ลใช้พริกแห้ง ถ้าพริกสดก็ตำได้จ้ะ แต่ว่าจะโอเคกว่า รสเลิศกว่าก็คือตำหมากพริกแห้งจ้ะ ใส่มะขามเปียกเลยพี่น้องเด้อ เผ็ด แก้เผ็ดลองกองจ้ะ มื้อนี้บ่มีแตงโมจ้ะ ได้ลองกอง สำหรับคลิปนี้แม่ตุ๊กก็เอาตำแอปเปิลมาฝากกันจ้ะ อย่าลืมลองทำดูนะคะตำแอปเปิลเมนูแปลกๆก็อร่อย รสชาติก็ดีเลิศเหมือนกัน ก็ลองทำดูนะจ้ะเด้อสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างแดน หามะกอยาก หามะฮุ่งยาก ก็ลองเอาแอปเปิลมาตำดูจ้ะ แซ่บ <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่ตุ๊กก็เอามาฝากแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามให้MAMATUKCHANNEL ด้วยเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า